FC มาดูกันเนาะระหว่างผมเอาน้ำมันเครื่องเก่าเนาะน้ำมัน common rail ที่ผมถ่ายมาเนี่ยเนาะเนี่ยนะครับ ไอ น้ำมันเครื่องที่ผมถ่ายมานี่เนาะ common rail นะครับเนาะสังเคราะห์แท้นะครับ จะไปหยอดใส่ ด้วงนะครับ FC ทุกท่านเนาะเนี่ยนะครับ มาดูกันเนาะก็ ตอนนี้ อำเภอแปลงยาวเขาประกาศอยู่เนาะนะครับ เสียงอาจจะเข้าไมค์พอดีมาดูกันเนาะ มันมีรูอยู่นะครับ FC ทุกท่านเนาะด้วงตัวเนี้ย นะครับ อ่ะให้ FC ดูเนาะมันมีรูอยู่นะครับผมจะใช้น้ำมันเครื่องเทไปแล้วผมจะใช้กระดาษอุดเอาไว้นะครับ FC เห็นไหมเนี่ยนะครับเนี่ยเนาะเนี่ย มันเป็นรูเข้าไปนะครับ มันเป็นรูลงไปเนาะแล้วผมจะเอาน้ำมันเครื่องหยอดไว้นะครับ แล้วก็จะเอากระดาษจุกปากมันไว้เนาะนะครับ อ่ะมาดูนะครับว่า สัก 3-4 วันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างเนาะมาดูกันนะครับ อ่ะผมจะใช้น้ำมันเครื่องเนี่ยหยอดลงไปอ่ะลมมาพอดีมันหนีบ อ่ะเอาลงมาเลยนะครับ เนี่ย FC ดูนะครับ ผมเอาน้ำเครื่องหยอดไว้เนาะครึ่งลิตรแล้ว อันนี้อีกครึ่งลิตรนะครับผมจะจุกปากไว้นะครับ ว่าเขาจะตายไหมว่าเขาจะกินไปได้ไหมนะครับ มันเป็นรูเข้าไปข้างในนี่นะครับ ก็ไม่ต้องมากินว่าแต่ตอนไหนเนาะนานแล้วล่ะ รู้สึกว่าตัวมันจะออกมานะครับทุกท่านนะครับ ตัวเขาออกมาหล่นไปไหนล่ะ
องค์การบริหารส่วนตำบลแปลงยาวขอประชาสัมพันธ์
เจอแล้วนะครับเนี่ย เขาโดนน้ำมันเครื่องเทเข้าไปแล้วมันออกมาให้ทุกท่านนะเมื่อกี้เนี่ยนะครับเนี่ยตัวเขา ดูเนาะอยู่ข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวหยิบออกมา ผมเอาน้ำเครื่องเทใส่แล้วมันออกมาเองนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับมันเข้าไปในรูนี่ เนี่ย เห็นละ
ใช้เวลาในการปฏิบัติงานบำรุงรักษาหม้อแปลงเวลาประมาณ
อ่ะออกมาแล้ว ยังไม่ทันได้ทิ้งไว้เนาะแค่เอาน้ำเครื่องมาเทแล้วมันออกนะครับ FC ท่านเนาะ นี่ เนี่ยไม่ได้ตายนะครับ FC ท่านนะครับแต่ผมเอาน้ำเครื่องเทไว้แล้วมันออกมาเนาะเนี่ยดู นี่ มาดูนะครับว่า ผมเอาน้ำเครื่องเทไว้ครึ่งลิตรนะครับแล้วผมไปเอา มาเทอีกครึ่งลิตรเนาะ ปรากฏว่ามันเดินออกมานะครับมันเดินออกมาจากในรูคอมะพร้าว FC ดูเนี่ยไม่ได้ตายนะครับเนี่ย น่าจะสำลักน้ำครับเนี่ยมันเดินออกมาได้เนาะเนี่ย
ที่ริมทาง บ้านหนองปลิงตลาดลุงลอยซอย 12
ดูนะครับเนี่ย
บ้านแปลงยาวบริเวณร้านแถว และหมู่บ้านอารยา
มันเดินออกมาเนาะนะครับ
ในวันจันทร์ที่
เดี๋ยวมาไว้ตรงนี้
2568
นี่
จะมีพื้นที่กระแสไฟฟ้าดับบริเวณโรงเรียนวัดแปลงยาว
เอา น้ำมันเครื่องใส่แล้วมันเดินออกมาเนาะเนี่ย
บ้านแปลงยาว บ้านหนองสาริกา
เดินออกมาให้เห็นเลยนะครับมันถอยหลังออกมาเนาะเนี่ยนะครับ
บ้าน หน้าหมู่บ้านเจริญทรัพย์
ผมเทไปแล้วครึ่งลิตรแล้วผมไปเอามาอีกครึ่งลิตรนะครับแล้วก็หยิบกล้องมาถ่ายเนาะเนี่ย
บริเวณลานจำหน่ายอารมณ์ และบ้านหนองมะขาม ทั้งนี้หากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาแปลงยาวดำเนินการแล้วเสร็จก่อนกำหนดระยะเวลา
น่าจะสำลักน้ำมันเครื่องนะครับ FC ท่านเนาะเนี่ย เท
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาแปลงยาวจะประสานจ่ายไฟฟ้าคืนสู่ระบบให้เป็นปกติทันทีค่ะ
ยัง เนี่ยยังเหลือเนาะ ยังเหลือสักแค่นี้ ยังเหลือน้ำมันเครื่องสักแค่นี้เนี่ยสักแค่นี้เนาะนะครับ ผมเทไปแล้วครึ่งลิตรนะครับดูเนาะเนี่ย ยัง มันไม่ได้ตายนะครับนี่เนาะเนี่ยดู ก็โดนน้ำมันเครื่องก็ออกนะครับอีกทุกท่านเนาะเอาน้ำเครื่องมากรอกมันออกนะครับ ให้ FC ดูนะครับมันมีรูอยู่นะครับเริ่มต้นเนาะแล้วผม ไม่มียามาหยอดครับยามันหมดเนาะ S85 มันหมดนะครับใส่น้ำมาหยอดครับแต่ว่า ผมเอาน้ำมันเครื่องนะครับอีกทุกท่านมาหยอดเนาะเนี่ยแล้วผมหยอดไปแล้วครึ่งลิตร แล้วผมไปหยิบกล้องมาถ่ายนะครับอีกครึ่งลิตรเนาะเอามาเทใส่ แล้วมันเดินออกมานะครับมันเดินออกมาจากในคอมะพร้าวเนาะเนี่ย ผมไม่ทราบว่ามันตายหรือเปล่านะครับแต่มันน่าจะตายเนาะมันนิ่งเนาะเนี่ยมันสำลักน้ำมันเครื่องนะครับเหมือนมันจมน้ำมันเครื่องเนาะ FC ดูเนาะเนี่ย มันนิ่งนะครับ ตัวมันนิ่งไปเลยเนาะนะครับ เนี่ย FC ดูเนาะมันนิ่งไปเลยนะครับ เนี่ยตัวเขานิ่งไปเนาะพอ มันโดนน้ำมันเครื่องนะครับ FC ทุกท่านเนาะมันโดนน้ำมันเครื่องแล้วมันนิ่งไปมันออกมานะครับ FC เนี่ยมันออกมาเนาะแล้วก็มันนิ่งไปเฉยๆนะครับ มันไม่ทราบว่ามันตายหรือเปล่าเนาะไม่แน่ใจถ้าเอาน้ำกรอกไม่น่าจะตายแต่นี่เป็นน้ำมันเครื่องครับ FC ดูเนาะเนี่ย มันกินยอดนะครับผมเห็นรูแล้วก็ผมเอาน้ำมันเครื่องมาหยอดไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาหยอดเนาะเห็นน้ำมันเครื่องก็เอาเลยเอาน้ำมันเครื่องมาหยอดนะครับ FC มาดูกันเนาะว่าเขาจะตายไหมนะครับ แต่มันนิ่งนะครับ FC ดูเนาะมันนิ่งเนี่ยนะครับ มันไม่ขยับเนาะมันนิ่งนะครับ มันนิ่งไปมันเหมือนกับมัน นะครับมันตายมันน่าจะตายนะดูแล้วเนาะนะครับ น่าจะแพ้น้ำมันเครื่องนะครับ FC ทุกท่านเนาะนะครับ มาดูกันเนาะว่าเนี่ย ต้นที่2ที่3เองนะครับนะครับหนึ่งต้นเนาะมะพร้าว2ต้นสับกันกับต้นปาล์มนะครับ เนี่ยนะครับ3ต้น3ต้นนี้กินต้นที่3นี่นะครับ เนี่ยมันกินต้นนี้นะครับแล้ว นี้ต้นที่4ต้นที่4นี่ผมเอาน้ำเครื่องมาเทใส่ไว้เฉยเนาะ ไม่รู้ว่าน้ำมันเครื่องหยอดมาในคอมะพร้าวเนี่ยมะพร้าวจะเป็นอะไรหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะแต่ว่ามะพร้าวผมไม่ได้เอาเนาะ FC ท่านนะครับเนี่ย ผมก็เลยเอาน้ำเครื่องมาหยอดไว้มาดูนะครับว่าเนี่ย แต่เขาวิ่งออกมามันยังเดินปกตินะครับแต่พอผมจับมาแล้วมันนิ่งไปนะครับ FC ดูมันแข็งเลยนะครับเนี่ยน่าจะแพ้น้ำมันเครื่องนะครับ FC ทุกท่านเนาะ มันน่าจะตายนะครับเนี่ยดูเนาะหมีอ่ะ หมีอ่ะ อ่ะ ไม่เอาเลยเอาด้วง ไอ้ด้วงให้หมีอ่ะ <laughs> ไอหมีเดี๋ยววางไว้ตรงนี้นะครับ FC ท่านเนาะ สภาพนี่มันนิ่งกว่าที่เฉยเนาะมันน่าจะตายครับ FC ท่านเนาะดู แหลกเลยนะครับเนี่ย ไม่รู้ว่ากินแต่ตอนไหนเนาะผมเคยเอา S85 มาโรยไปแล้วแล้วก็ฝนใหญ่ตกใส่ก็น่าจะลงน้ำไปแล้วแต่ว่า มันมากัดตรงนี้ผมมาแหวกดูมันเจอพอดีเนาะตายเรียบร้อยแข็งตึกเลยนะครับ